สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง motobike solo ช่องเล็กๆที่นำเสนอสารพันสาระที่เกี่ยวกับโลกของยนตรกรรมรถเครื่องหรือรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละครับ คลิปนี้จะชวนทุกท่านย้อนรอยไปดูรถเครื่องรุ่นเก่ายุคปี 1960 ในรูปแบบของ Scrambler รุ่น Honda CL77 Scrambler 1966 รุ่นนี้ไม่ได้ถูกนำเข้ามาขายในประเทศไทยเมื่อครั้งเก่าก่อนนะครับ แต่ผมเห็นแล้วก็ถือว่าสวยงามรุ่นหนึ่งทีเดียว และเป็นรุ่นที่ขายดี ได้รับความนิยมรุ่นหนึ่งสำหรับขาลุยในตลาดอเมริกายุคสมัยโน้นด้วยเช่นกัน ไปกันเลยครับขึ้นยานลำเดิม Time Machine ถ้าชอบเรื่องราวย้อนยุคย้อนรอยอดีตก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับ ในยุคเก่าก่อนหากต้องการขับขี่แบบออฟโรดด้วยมอเตอร์ไซค์ในช่วงทศวรรษ 1960 ตัวเลือกของคุณค่อนข้างจำกัด มีเพียงมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ที่ขับช้ากว่า โดยเฉพาะตลาดกลุ่มเป้าหมายในเมืองลุงแซมอเมริกา ที่ยุคโน้นแทบทุกค่ายต่างมุ่งสู่อเมริกาเป็นตลาดเป้าหมาย ดังนั้นรถหลากหลายรุ่นที่เกิดขึ้นสำหรับอเมริกานั่นเอง เรื่องราวก็มักเกิดในอเมริกาก่อน โดยเฉพาะเรื่องราวยุคเก่าก่อน แล้วจากนั้นถูกพัฒนาไปสู่ที่อื่น โดยความเป็นมาตรฐาน และบางอย่างบนตัวรถอาจต่างกันไปในแต่ละพื้นที่แต่ละโซน แต่ก็ยืนบนพื้นฐานเดียวกันของค่ายผู้ผลิตต่างๆ Honda เข้าสู่ตลาดด้วย Honda CL77 ที่ต้องการสร้างความแตกต่างให้กับตลาดอเมริกายุคนั้น แม้ว่าจะมีความพยายามจากหลายค่ายมาก่อน แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จซึ่งเป็นของผู้ผลิตรายอื่น Honda นั้นเพิ่มการออกแบบที่ทันสมัยกว่า พร้อมเครื่องยนต์ที่เล็กกว่าแต่เร่งได้ดีกว่า ผลลัพธ์ที่ได้คือระหว่างปี 1965 ถึง 1968 Honda ขาย Honda CL77 ได้เป็นจำนวนมาก ในฐานะมอเตอร์ไซค์สำหรับขี่บนถนนที่สนุกน้ำหนักเบา และสามารถขี่ออฟโรดได้ด้วย แต่จริงๆ แล้วน้ำหนักยังถือว่าเยอะนัก แต่นั่นคือสิ่งที่อเมริกาต้องการในเวลานั้น คือการขับขี่เที่ยวและลุยไปบนเส้นทาง ครับนี่คือรถ Scrambler รุ่นดั้งเดิม Honda CL77 และแน่นอนว่า Scrambler นั้นมันอาจถูกเรียกว่าสายพันธุ์วิบากอีกรูปแบบหนึ่ง ในยุคที่ยังไม่มีการจัดแบ่งประเทศรถออกมาอย่างโลกปัจจุบัน Scrambler ถูกส่งออกมาไม่เพียงใช้ขี่บนท้องถนน แต่มันยังสามารถลงลุยบนเส้นทางแข่งขันได้เพียงคุณดัดแปลงบางอย่างให้เหมาะ ทีนี้ที่มาของคำว่า Scrambler ถูกใช้เป็นครั้งแรกโดยนักวิจารณ์กีฬา เพื่ออธิบายช่วงเวลาสำคัญของการแข่งขัน และในกรณีนี้คำจำกัดความที่เหมาะสมที่สุด ซึ่งสะท้อนถึงสถานการณ์จริงที่นักแข่งนักขี่ในยุคสมัยนั้นพบเจอ ดูเหมือนจะมีความหมายเป็นดังนี้คือ การเคลื่อนไหวหรือลุยอย่างรวดเร็วแม้จะยากลำบาก อย่างไรก็ตามการตีความคำว่า Scrambler ที่รู้จักกันดีที่สุดคือคำว่า Mix up Mix up ซึ่งถูกนำมาใช้เพราะว่าจริงๆ แล้ว Scrambler เป็นการผสมผสานของหลายสไตล์ เนื่องจากโดยพื้นฐานแล้วมันคือมอเตอร์ไซค์วิบาก ที่ได้มาจากการแปลงโฉมของมอเตอร์ไซค์ทางเรียบมาก่อน ความจริงก่อนหน้าที่ Honda จะทำคลอดบล็อก 305 ออกมา Honda มีรุ่น CL72 อยู่แล้วในตลาดอเมริกา แน่นอนว่า Honda ยังคงต้องการรักษาตลาดกลุ่มนี้ไว้ โดยคงระดับบล็อก 250 และ 305 นี้ถูกจัดให้เป็นกลุ่มเดียวกัน ส่วนบล็อกที่มีความจุมากกว่าก็ออกมาตอนหลัง ครับอย่างไรก็ตาม เป็นไปไม่ได้เลยที่จะสืบย้อนวันผลิตที่แท้จริงของรถมอเตอร์ไซค์ซีรีส์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์แข่ง หรือคาเฟ่เรเซอร์หรือสแครมเบลอร์ เมื่อพูดถึงรถเครื่องแบบวินเทจซึ่งมีอายุกว่าหลายทศวรรษ จะไม่มีวันที่ระบุแน่ชัด เพราะการบันทึกข้อมูลในยุคสมัยเก่าก่อน และประวัติศาสตร์ก็มักจะถูกสับสนกับตำนาน แต่รถมอเตอร์ไซค์หมายถึงความตื่นเต้น ซึ่งอาจไม่ใช่คำตอบของสมการทางคณิตศาสตร์ จินตนาการเล็กน้อยจึงเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม Honda CL77 Scrambler แม้ว่าจะตัดระบบสตาร์ทมือออกไป แต่ทว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ด้อยลงแม้ว่าอาจจะมีสตาร์ทติดยากในตอนเช้า เพราะต้องใช้เท้ากระทืบหลายครั้งในวันที่อากาศเย็นๆ ตามสไตล์ของ4จังหวะยุคสมัยเก่าก่อน แน่นอนว่ามันอาจทำให้มีความสะดวกสบายที่น้อยกว่าสตาร์ทด้วยไฟฟ้า หรือสตาร์ทมือโดยใช้ปุ่มกด Honda แก้ด้วยการเปลี่ยนคาบูที่ใหญ่ขึ้น ปล่อยอัตราส่วนผสมน้ำมันอากาศที่ดีจึงไม่มีปัญหาในการสตาร์ท คันสตาร์ทยาวขึ้น แต่นั่นแหละบางทีอาจต้องดึงโช้คน้ำมันช่วย ในบ้านเราสมัยเก่าก่อนเครื่องยนต์4จังหวะ Honda ก็มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ติดยากเมื่อเจออากาศเย็น ซึ่ง Honda บอกว่ารอเพียงไม่นานสำหรับการวอร์มเครื่องในวันที่เจอสภาพอากาศโหดร้ายคือเย็นจัด วงล้อหน้าใช้ล้อขนาด 19 นิ้วแทน 18 นิ้ว ซึ่งแน่นอนว่ามันสามารถพาคุณลุยไปได้ดีกว่า ที่พักเท้าแบบพับได้ เครื่องยนต์ 4 จังหวะ 2 สูบ parallel twin 305 cc single overhead camshaft ระบายความร้อนด้วยอากาศเอกลักษณ์ของ Scrambler คือท่อยกสูง และยังติดกันแคร้งอยู่ใต้เครื่องอีกด้วย ความจริงเครื่องยนต์บล็อกนี้คือบล็อกเดียวกับรุ่นสปอร์ต CB 77 Super Hawk นั่นเอง ติดตั้งเพลาข้อเหวี่ยง 180 องศาเพลาลูกเบี้ยวเหนือฝาสูบขับเคลื่อนด้วยโซ่ พละกำลังดีดมาออกมาได้ 28.5 ตัวที่ 9,000 รอบนาที และแรงบิด 2.44 กเมตร ที่ 6500 รอบนาที ถือว่ารอบค่อนข้างสูงทีเดียว เกียร์ 4 สปีด รุ่น CL77 Scrambler นี้ Honda ยังมีคำเตือนแปะไว้ คือไม่แนะนำให้ปรับแต่งท่อไอเสียด้วย ไม่เพียงแต่เสียงที่ดังขึ้น แต่มันยังอาจทำให้ประสิทธิภาพของพละกำลังลดลงได้ แต่โดยส่วนตัวของผมมองว่าเสียงท่อเดิมนั้นมันเพราะและแฝงได้ด้วยความโหดนิดๆ ฟังเสียงประกอบจากคลิปดูนะครับ เป็นไงบ้างครับกับรถเครื่องยุคหลังสงครามโลกในรูปแบบของ Scrambler พร้อมเรื่องราวที่เกี่ยวกับคำว่า Scrambler ครับรุ่นนี้ในบ้านเราเคยเห็นขี่กันหลายคันสภาพยังสวยงามเข้าใจว่าคงเป็นมือสองมาจากญี่ปุ่น เพราะไม่มีการนำเข้ามาขายในบ้านเราเมื่อครั้งเก่าก่อน แต่มันดูดีมีเสน่ห์ตามสไตล์รถยุคเก่านะ ผมว่าดูไม่เบื่อแม้ว่ามันจะไม่มีความสะดวกสบาย และปราศจากเทคโนโลยีที่สลับซับซ้อนแบบสมัยใหม่ และนี่คืออีกหนึ่งของย้อนรอยอดีตของรถเครื่องเสน่ห์ยุคเมื่อครั้งยุค 60 มาพร้อมภาพประกอบ แน่นอนว่าบนโลกสมัยใหม่ปัจจุบัน ทางค่ายฮอนด้าก็มีการสานต่อของสายพันธุ์ที่เป็นแนวของ Scrambler หลายรุ่นและหลายขนาด อย่าง CL 300 สูบเดียว CL 500 แบบ 2 สูบ แน่นอนว่าทุกอย่างคือความเป็นสมัยใหม่ ความสะดวกสบายความปลอดภัย และเทคโนโลยีใหม่ อาจให้ล้นดีกรี แต่ยังคงมีรูปแบบที่เคลือบเอาไว้ด้วยกลิ่นไอของคลาสสิกไบค์แบบ Scrambler บ้าง พอให้หายคิดถึงวันคืนในยุคเก่าก่อน สำหรับคนที่ชื่นชอบมนต์เสน่ห์ของรถสไตล์แบบยุคเก่าที่มีความดิบอยู่บนเรือนร่าง ท่านไหนใช้รถในสไตล์นี้ก็เขียนมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ หรือใครมีความทรงจำเก่าเกี่ยวกับรถคู่ขาของท่าน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพกายและใจแข็งแรงมีความสุขกับการขับขี่รถคันโปรดของแต่ละท่านเด้อครับ คารวะมายังทุกท่านครับ สวัสดี